아니, 형님, 아니 먹어요?
No.
오.
No, no.
안 돼, 안 돼, 여보.
어, 땀, 먹 어, 오,
진짜 요? 진 짜요? 오, 믹스예요?
오,
믹스. 어, 정말 로 좋아.
오. อ้าวแก้วนี้ผสมเบียร์นะครับ
ใครกินมิก
นี่ไง
Mix.
오, 믹스.
นี่ไง
เดี๋ยวรู้
아하.
เอ๊ะ
땅, 오, 땅.
เอ๊ะ ยอดวิวณตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ นับตั้งแต่เผยแพร่เลยนะครับทุกคน คือวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่ายอดวิว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย YouTube จ่ายเงินให้ผมมาแล้วเท่าไหร่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมดตัวน้อย Channel หรือ Small Ant ฟันน้ำนม นั่นคือชื่อเดิมนะครับทุกคน ซึ่งปีนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ทะดำ <laughs> เล่นเอง นี่นี่ตามนี้เลยนะครับทุกคน ชื่อช่องว่า The Ant Baby Channel นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้วันนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ ที่ขึ้นมาปีใหม่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะเปิดคลิปแรกด้วยการรีวิว รีวิวคลิปวิดีโอในช่องผม Number One นะครับ ยอดนิยมสูงสุดนะครับ คือก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณยอด Subscribe ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าคนนะครับทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะครับ ยอดวิวณตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ นับตั้งแต่เผยแพร่เลยนะครับทุกคน คือวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่ายอดวิว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย YouTube จ่ายเงินให้ผมมาแล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป ไปกันเลย ปุ๊บ มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่หน้าช่องของตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาวิดีโอก่อน ผมตั้งไว้นี่ไงครับทุกคน วิดีโอจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผมตั้งวิดีโอยอดนิยมไว้ ชื่อวิดีโอก็คือ Reaction คนเกาหลีกับการกินเหล้าขาวไทยครั้งแรกนะครับทุกคน กินครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ยามคน
โอเคครับทุกคน มา เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา มาดูก่อนว่าเดี๋ยวเข้าดูพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในหน้าที่ เราจะดูกัน มาครับ ลุ้นพร้อมกันนะทุกคน เราไปหาวิดีโอยอดนิยมก่อน โอเค มา ไปลุ้นพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ตุบตุบ ตุบตุบ จ๊ะเอ ฮะ จริงดิ ทุกคนครับ เชื่อไหม ยอดวิวหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบกว่าครั้งเนี่ย YouTube จ่ายเงินมาแค่ เก้าจุดเจ็ดสาม เหรียญ เก้าจุดเจ็ดสาม เหรียญดอลลาร์เองนะครับทุกคน ทำไมอ่ะ ยอดวิวเป็นแสนเลยนะ แต่ทำไมได้แค่นี้ฮะ ลิซ่า ลิซ่ายอดวิวอีพ่อเป็นแสนทำไมได้แค่นี้ ได้แค่เก้าเหรียญเอง เป็นเพราะอะไรครับทุกคน ว้า ทำไมได้น้อยจัง ยอดวิวเป็นแสนเลยนะ นับตั้งแต่เผยแพร่มา YouTube จ่ายมา เก้าจุดเจ็ดสาม เหรียญนะครับทุกคน นี่คือยอดวิวสูงสุดของช่องของผมแล้วก็ยอดนิยมตลอดกาล <laughs> ยอดนิยมตลอดกาล <laughs> เป็นคลิปทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะ เกาหลี เหล้าขาวบ้านเรา สี่สิบดีกรี ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ยอดวิวสูงสุดแต่ได้มา เก้าแสน ได้มา เก้า เก้าเหรียญเอง เก้าจุดเจ็ดสาม เหรียญเองนะครับทุกคน
哒哒哒哒哒。
นี่ไง อธิบายให้ทุกคนฟังแล้วว่าทำไมถึงได้แค่นี้ จริงๆแล้วผมรู้ความหมายอยู่นะครับทุกคนว่าทำไมรู้สาเหตุอยู่ว่าทำไมถึงได้แค่นี้ แล้วก่อนอื่นก็เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันว่าทำไม เดี๋ยวมาจะเฉลยให้ทุกคนฟังว่าทำไมถึงได้แค่นี้ ยอดวิว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ทำไมถึงได้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ อ่ะ สรุปประมาณสิบเหรียญแล้วกัน ทำไมถึงได้แค่สิบเหรียญเอง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ <laughs>
나 진짜 나. 진짜 진짜 진짜.
นี่
뭐?
น้อยน้อยพอก็ชิพอเลยนะ
어?
น้อยพอก็ชิพอเลยนะ
안 보고 싶어.